วันนี้จะพามาชมการเย็บบายศรี ซึ่งวันนี้จะทำบายศรีจำนวน3ต้น 2ต้น9ชั้น อีก1ต้น 7ชั้น นะครับแต่การทำบายศรีก็ต้องทำจากใบตองกล้วย นะครับแล้วก็พร้อมครับ ขนมหรือว่าสิ่งของครับที่จะใส่ตามบายศรีนะครับในแต่ละชั้น นะครับอันดับแรกที่จะให้ชมก่อนอันนี้เพิ่งเริ่มงานนะครับพี่น้องกำลังจะมากัน นะครับคือการหาใบตองกล้วย นำมาเพื่อมาพับนะครับพับทำเป็นบายศรี ได้ติดตามชมกันนะครับ พับเด้อบานนี้เด้อ
ยายเอ็ม
ดูก่อนดูการพับก่อนเราก็พับกันจังใดสิ
โอ้ยายเอ็มกับคนในลูกโอนด้วยกันและคนจะในลูกยายเดิน
บอกก็เข่งไปหมดเนาะ
ยากนะ ยายเอ็ม
เป็น9ชั้น
นั่งก็ต้อง
จะหมุนจะหันจะแป้นจะปัน
โอ้นี่เป็นคนจับคนพับอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวไล่ก่อนเนาะเดี๋ยวไล่ใหม่
ทำไมไม่ไล่
คนนี้เป็นคน
ทำไมไม่ไล่ชีไปตองก่อน
นี้เป็นเรียกว่าเจียกใบตอง เจียกภาษาบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อเจียกเด้อ
อยากไปตอง
คนที่สองนี่คือพับ การพับก็ พับซ้ายขวามาแล้วก็พับเข้าตรงกลาง
อ้าวเชิญเชิญกำนัน
เพราะอันหนึ่งมันจะมีอยู่จำนวน
ไปนู่นมาแล้วนี่
แต่ละชั้นจะมี9อัน แต่ละอันจะมี9ชิ้น นี่คือการพับ ตองมาก็พับ รูปปลายแหลมแล้วก็พับกลับด้านหลัง
ไปเอาแต่นานเนาะ
ง่ายๆทำง่ายๆ
ทำงานเอาแต่หนา
พอครบ9อันเสร็จก็ส่งต่อมาคนที่สาม คนที่สามนี่เป็นแผนกเย็บ <laughs> แผนกยิบ
ยิบไม้
แผนกเย็บเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
ยิบไม้
หยิบอย่างสวยเด็ด
มีแต่ระดับปรมาจารย์เลยเด้อนี่3-4 คนนี่ไม่ธรรมดาเด้อนี่
แล้ว
ของ
<laughs>
ของโลแล้วได้มาอยู่กัน
มีแต่สาวผัวเผลอทั้งนั้นเด้อนี่4 คนนี่ไม่ธรรมดา
ผู้ใหญ่ก็โทรประสานเงี้ยเงี้ยโทรศัพท์
การเย็บก็จะจับพับ ทับมันไปซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆ
ไปไหนเขาไปรับใคร
ตัวนี้ใครออกไปก็มัวแต่ตรงเครื่องว่า
พาพี่น้องมาดูเด้อบางคนอาจจะไม่เคยทำ
แต่งอะไรนักหนา
อาจจะเคยเห็นเขา ทำพิธีแหละแต่ไม่เคยเห็น ขั้นตอนในการทำบายศรี เราก็ทำกันแบบไหน ทบซ้ายทบขวาไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็เย็บ ก่อนจะเย็บก็พับหางหน่อยพับเข่าหน่อยหนึ่ง ก็แทงจวดเข้าไป
โอ้ย
อาจจะใช้กำลังหน่อยหนึ่ง เพราะใบตองมันหนาตั้ง9ชั้น
แข็ง หักเลย
มันเลยต้องใช้ฝีมือหน่อยหนึ่ง
ฮะ
เข้ากล้องคนเดียวใหญ่เลยตะพื้ตะพือเลยวันนี้
ใหญ่เลย ทำผิดทำถูกเลย
แทงอย่างตอกหักหมดด้วยโอ้
ของทั่วประเทศ
ทั่วโลกนะก็ทั่วประเทศนี้
โลกเลยนี่
ทั่วโลกแล้วเอง เรียบร้อย นี่คือผลงานนี่หลังจากได้ ทำแล้วมันจะเป็นรูปแบบมันแบบนี้
ยายทำเอง
อันนี้เขาเรียกว่าใบสีเด้อ ใบสีตัวนี้จะนำไปใส่ที่ต้นใบสีอีกที่หนึ่ง
นี่ค่ะมีคนที่มือเข้ากับมาตีได้มานี่
กรณีใบสี 9ชั้นเขาก็จะใส่ตัวนี้
เออไอ้ตุ้มที่ชอบอยู่แต่ก่อนนะเนาะ
9ชั้นละ 9 อัน ใบสี 7ชั้นก็จะใช้7อัน
ตีเด่น ไม่มาดอกเนาะ
ชั้นละ7อัน
พวกเขาตีเอง
อันละ 7 ชิ้น
เขาตีเอง
นี่จะมีนี่ นับไปฟังเด้อนี่เด้อ
เขาไม่ทำอย่างนั้นดอก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี่ก็จะมี 9
ตี ไปตีมาอ่ะมันจำเองตรงนี้
เวลา
มี9อัน
ตั้งไว้ก็โดนกันนาก็เราไปเองอยู่
มา ตายเลย
ส่วนต้นใบสีก็ทำจากต้นกล้วย นอกจากบางที่ก็จะทำสำเร็จไว้คือใช้ไม้ไผ่ ในการทำต้นใบสี แต่กรณีก็นี่ใช้ต้นกล้วยเลยง่ายๆเราก็คอยหาพวกไม้ไผ่ นี่คือไม้ไผ่เอามาผ่า เจียกเป็นตอกเลยทำเป็นตอกแล้วก็ เอามาเสียบที่ต้นของมัน ตอนนี้กำลังตัดตั้งตีนก่อนให้มันตรงก่อน ให้มันตั้งอยู่ถ้ามันเอียงมันจะล่ม ก็คือตั้งให้มันอยู่ ต้องแต่งโคนนะครับแต่งโคนให้ได้ก่อน ปลายมันโค้งกันเนาะ ตรงอยู่ ปลายมันโค้ง ปลายมันล่ม แล้วก็เอานอนออกอีกหน่อยหนึ่ง ก็ให้มันตรงก็ ต่อไปจะเป็นการจักตอก เพื่อนำไปเสียบที่ต้นกล้วย การจักตอกก็ต้องใช้เป็นไม้ไผ่สด มันจะจักง่าย ปกติก็เอาไม้ไผ่แห้งมา มันจักได้อยู่ แต่ว่าเวลาเราดัดโค้งมันดัดไม่ได้ มันจะหัก ต้องใช้เป็นไม้สดแทน
อะไรกัน กูไม่กลับบ้านนี่ เดี๋ยว พี่น้อยไปส่ง พี่น้อยไปส่งนิดเดียว อะไร
เนาะครับ หลังจากนั้นก็ทำการแบ่งงานกัน ก็คือคนจักตอกก็มีหน้าที่จักตอก คนที่มาเสียบทำเป็นชั้นก็ดูช่วยกันครับ อาจจะทำคนสองคนสามคน ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปเน้นตรงบายศรีครับ เพราะว่าตรงนั้นมันต้องทำเยอะ ต้องทำหลายร้อยอันถึงจะได้ นี่ครับ ก็คือไม้ไผ่ที่เราได้จักแล้วก็เอามาเสียบ เสียบ เสียบ พอที่จะสามารถวางบายศรีได้พร้อมกับวางเครื่องบวงสรวง เครื่องบวงสรวงก็จะมีพวกข้าวต้ม ขนม นางเล็ด พวกนี้นะครับ พวกกล้วยนะครับ ในการมาวางในแต่ละชั้น อย่างเช่นกล้วยเจ็ดลูกเจ็ดชั้นอย่างนี้นะครับ นางเล็ดก็เจ็ดอันเจ็ดชั้น คือจะต้องมีตามจำนวนสิ่งของที่เราได้ทำบายศรีไว้นะครับ ในแต่ละชั้นนะครับ อันนี้คือ EP ที่ 1 นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะต่อ EP ที่ 2 ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ ว่าแต่ละขั้นตอนในการทำบายศรีก็ว่าทำกันไปแบบไหนยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ